สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ The Deep Dive อีกครั้งนะครับ เอ่อ เคยสังเกตกันไหมครับว่าเวลาเราอยากจะปรับปรุงอะไรสักอย่างเนี่ย ไม่ว่าเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว สุขภาพ เรามักจะคิดถึงแต่ว่าต้องเพิ่มอะไรเข้าไปดีนะ เช่น ต้องออกกำลังกายเพิ่ม หรือว่าต้องมี OKRs ใหม่ ต้องประชุมเพิ่มอีกแล้ว
จริงค่ะ เหมือนเป็นธรรมชาติเลยเนาะที่จะคิดถึงการบวกเข้าไปก่อน
ใช่ครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกในมุมกลับกันดูบ้างครับว่า เอ๊ะ หรือจริง ๆ แล้วพลังของการลด หรือการตัดทอนเนี่ย มันอาจจะเป็นทางออกที่ดีกว่าที่เรามองข้ามไปหรือเปล่า
น่าสนใจมากค่ะ ประเด็นนี้มีงานวิจัยรองรับด้วยนะคะ ในวารสาร Nature ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาพูดถึงเรื่องนี้เลย เขาเรียกว่าอคติในการเพิ่มหรือ addition bias คือสมองเราเหมือนจะถูกตั้งโปรแกรมมาให้แก้ปัญหาด้วยการบวกสิ่งใหม่ๆ เข้าไปก่อนเสมอ
โอ้โห มีอคติแบบนี้อยู่จริงๆเหรอครับเนี่ย
มีค่ะ แล้วมันก็มีผลต่อการตัดสินใจเราโดยไม่รู้ตัวเลย
งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องนี้ดีกว่าครับว่าทำไมเราถึงมีแนวโน้มจะบวกตลอด แล้วการหันมาลบบ้างเนี่ย มันจะช่วยอะไรเราได้บ้าง
ได้เลยค่ะ
มีการทดลองหนึ่งที่เขายกตัวอย่างบ่อยมากเลยครับ เรื่องเลโก้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การทดลองเลโก้อันนี้เห็นภาพชัดมาก คือเขาให้โจทย์ผู้ร่วมทดลองว่าทำยังไงให้โครงสร้างเลโก้เนี่ยมันมั่นคงขึ้น
ครับ
คนส่วนใหญ่เลยนะ เลือกที่จะเพิ่มบล็อกเข้าไป ทั้งๆที่การเพิ่มเนี่ยมันมีต้นทุนด้วยนะ
เอาเหรอครับ แล้ววิธีอื่นล่ะครับมีไหม
มีค่ะ อีกวิธีคือการเอาออก ซึ่งจริง ๆ แล้วมันแก้ปัญหาได้ แถมไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเลย แต่เชื่อไหมคะว่ามีแค่ประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะ ที่คิดถึงวิธีนี้ในตอนแรก
น้อยมากเลยนะครับ ทั้งๆที่เป็นวิธีที่ดีกว่า
ใช่ค่ะ แต่พอมีคำใบ้หรือมีคนสะกิดนิดนึงว่า เอ้ย ลองเอาออกดูไหม ปรากฏว่าจำนวนคนที่เลือกวิธีเอาออกเนี่ย พุ่งขึ้นไปถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลย
โห ต่างกันเยอะเลย แสดงว่าอคตินี่มันฝังอยู่จริง ๆ แค่มีคนมาช่วยกระตุ้นนิดเดียว นี่
ใช่ค่ะ อย่างการปรับปรุงบทความ การวางแผนเที่ยวเอ่อหรือแม้แต่การออกแบบต่างๆ เรามักจะคิดก่อนว่าจะเพิ่มฟีเจอร์อะไรดี เพิ่มกิจกรรมอะไรดีเลยยิ่งเวลาที่เรามีเรื่องให้คิดเยอะๆ สมองทำงานหนักๆ หรือที่เรียกว่า cognitive load สูงๆ เนี่ย แนวโน้มที่จะเลือกวิธีเพิ่มโดยอัตโนมัติก็จะยิ่งสูงขึ้นไปอีกค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันเหมือนเป็น default mode ของสมองไปแล้ว แต่ทีนี้การลดเนี่ยในทางปฏิบัติ มันก็ดูเหมือนทำน้อยลงหรือเปล่าครับ คนอาจจะมองว่าเราขี้เกียจหรือไม่เห็นเป็นชิ้นเป็นอันหรือเปล่าครับ
อันนี้เป็นความท้าทายสำคัญเลยค่ะ คือวัฒนธรรมส่วนใหญ่ทั้งในที่ทำงานหรือในสังคมก็ตาม มักจะให้คุณค่ากับการสร้างสรรค์ การทำอะไรใหม่ ๆ การเพิ่มผลงานที่จับต้องได้
ใช่ครับ ดูมีอะไรให้โชว์มากกว่า
ใช่ค่ะ การที่เราจะไปบอกว่าเราลดอันนี้ลงนะ หรือเราตัดสินใจไม่ทำโปรเจกต์นี้นะ มันสื่อสารให้คนเห็นคุณค่าได้ยากกว่า ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วการลดอาจจะนำไปสู่ประสิทธิภาพที่ดีขึ้น หรือผลลัพธ์ที่ดีกว่าในระยะยาวก็ได้
อืม จริงด้วยครับ มันวัดผลยากกว่าด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ พอวัดผลยากคนก็เลยไม่ค่อยอยากทำหรือมองไม่เห็นความสำคัญ มันก็อาจจะนำไปสู่ความซ้ำซ้อน หรือความไม่มีประสิทธิภาพที่เรามองไม่เห็นก็ได้
แล้วถ้าในชีวิตประจำวันล่ะครับ เราพอจะต่อสู้กับเจ้าอคติการเพิ่มนี่ได้ยังไงบ้างครับ
เริ่มง่ายๆเลยค่ะ คือการปรับมุมมองหรือ reframe ความคิดเราก่อน มองว่าการลดเนี่ยไม่ใช่การทำให้มันน้อยลงหรือแย่ลงนะ แต่คือการทำความสะอาด การกลั่นกรอง การทำให้มันชัดเจน หรือทำให้เรียบง่ายขึ้น
อ๋อ เหมือนแนวคิด less is more more อะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ หรือเหมือนเทรนด์ de-influencing ที่คนเริ่มหันมาใส่ใจว่าอะไรที่ไม่จำเป็นกับเราจริง ๆ แล้วตัดออกไป
น่าสนใจครับ คือเปลี่ยนมุมมองจากเอาออกเป็นทำให้ดีขึ้น แล้วก็อาจจะต้องฝึกตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยขึ้นด้วยไหมครับ แบบว่าก่อนจะเพิ่มอะไรใหม่ ๆ เข้ามา ลองถามก่อนว่า เอ๊ะ มีอะไรที่เราลดได้บ้างไหมนะ
ถูกต้องเลยค่ะ ฝึกให้เป็นนิสัยเลย ก่อนจะบวก ถามก่อนว่ามีอะไรลบได้บ้าง แล้วก็อีกอย่างคือ ลองเปิดใจให้กับ JOMO หรือ Joy of Missing Out บ้างก็ได้ค่ะ
JOMO ความสุขจากการพลาดอะไรไปเหรอครับ
ประมาณนั้นค่ะ คือเราไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่าง หรือมีทุกอย่าง หรือไปทุกที่ก็ได้ การเลือกที่จะปฏิเสธ หรือไม่ทำบางอย่าง เพื่อให้เรามีเวลา มีพลังงาน ไปโฟกัสกับสิ่งที่มันสำคัญกับเราจริง ๆ เนี่ย บางทีมันให้ความสุขและพอใจมากกว่าการพยายามทำทุกอย่างนะ
อืม ก็น่าคิดนะครับ ลองถามตัวเองดูว่า ถ้าเราเลิกทำสิ่งนี้จริง ๆ ผลเสียมันจะร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ บางทีเราอาจจะกังวลไปเองก็ได้
แล้วในบริบทของที่ทำงานล่ะครับ เราจะเอาแนวคิดการลดไปใช้ยังไงได้บ้าง
ในที่ทำงานมีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ เรียกว่า NOKRs
NOKRs ไม่ใช่ OKRs เหรอครับ
คล้ายๆค่ะ แต่เพิ่มตัว N เข้าไปเป็น not only OKRs
อ๋อ ไม่ใช่แค่ โอ เค อาร์
ใช่ค่ะ คือนอกจากการตั้งเป้าหมายว่าเราจะทำอะไรเพิ่ม หรือ Objectives and Key Results โอ เค อาร์ ที่เรารู้จักกันดีแล้วเนี่ย ให้เรากำหนดเพิ่มไปด้วยเลยว่า แล้วมีอะไรที่เราควรจะหยุดทำหรือลดทอนลงบ้าง
โห น่าสนใจมากครับ กำหนดสิ่งที่ต้องหยุดด้วย
ใช่ค่ะ เพื่อให้ทีมเห็นภาพชัดเจนว่า ทรัพยากรที่เรามีทั้งเวลาทั้งคน ทั้งงบประมาณเนี่ย เราจะเอาไปโฟกัสที่ไหน ถึงจะสร้าง Impact ได้มากที่สุด คุ้มค่าที่สุด ลองตั้งคำถามในทีมเลยค่ะว่า มี process มีงาน มีโปรเจกต์ หรือมีประชุมอะไร ที่เราลดทอนหรือหยุดทำไปเลยได้บ้าง เพื่อให้เป้าหมายหลักของเราสำเร็จได้เร็วขึ้น ดีขึ้น
เป็นการเปลี่ยนโฟกัสที่ดีมากเลยครับ จากแค่คิดว่าจะทำอะไรเพิ่มตลอดเวลา มาเป็นการคิดว่าจะทำสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ให้ดีที่สุดได้ยังไง ด้วยการลดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก
ถูกต้องค่ะ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการทำ multitasking ด้วยนะคะ เพราะเวลาเราทำหลายอย่างพร้อมกัน สมองเราจะล้าทำให้คิดหาทางออกดีๆ ที่อาจจะเป็นการลดไม่ค่อยออก มักจะกลับมาสู่โหมดเพิ่มง่ายๆเหมือนเดิม
จริงครับ พอหัวยุ่งๆ ก็คิดอะไรซับซ้อนไม่ค่อยออก
และที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือผู้บริหารหรือหัวหน้าทีมเนี่ยต้องให้คุณค่า แล้วก็อาจจะต้องมีการฉลองความสำเร็จของการลดด้วย
ฉลองการลด
ใช่ค่ะ เช่น ชื่นชมทีมที่ตัดสินใจยุติโปรเจกต์ที่ไม่ work ได้เร็ว หรือทีมที่สามารถลดขั้นตอนการทำงานที่ซ้ำซ้อนลงได้สำเร็จ เพื่อสร้างแรงจูงใจให้คนในทีมกล้าที่จะเสนอไอเดียแบบน้อยแต่มาก คือทำโปรเจกต์น้อยลงแต่ให้ผลกระทบสูงขึ้น
เข้าใจเลยครับ ต้องสร้างวัฒนธรรมที่เห็นคุณค่าของการลดด้วย งั้นสรุปได้ว่าก้าวแรกเลยคือเราต้องตระหนักก่อนว่าเรามีอคติในการเพิ่มนี้อยู่
ใช่ค่ะ การรู้ตัวเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญ
และก็ฝึกมองหาโอกาสในการลดควบคู่ไปกับการเพิ่มเสมอ ไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงาน มันจะช่วยเราแก้ปัญหาหรือใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ได้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การเข้าใจและยอมรับอคติตัวนี้ จะช่วยให้เราตัดสินใจได้รอบด้านมากขึ้น แล้วเครื่องมืออย่าง NOKRs ก็เป็นตัวอย่างที่ดี ที่จะช่วยส่งเสริมวัฒนธรรมแบบนี้ในองค์กรได้ค่ะ สุดท้ายนี้เอ่ออยากจะทิ้งคำถามชวนคิดไว้นิดนึงค่ะว่า นอกเหนือจากเรื่องงาน กิจกรรม หรือสิ่งของที่เราอาจจะลดได้แล้วเนี่ย มีความเชื่อหรือสมมุติฐานอะไรเดิมๆที่เราอาจจะยึดถืออยู่บ้างไหมคะ ที่ถ้าเราลองลดทอนหรือตัดมันออกไปเนี่ย อาจจะทำให้เราเห็นภาพอะไรบางอย่างชัดเจนขึ้น หรือเกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นได้บ้าง
โห เป็นคำถามที่ชวนคิดต่อยอดได้ดีมากเลยครับ ลองนำแนวคิดเรื่องการลดไปปรับใช้กันดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตหรือในงาน บางทีเราอาจจะแปลกใจก็ได้นะครับว่า การเอาออกแค่นิดเดียว มันอาจจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการพยายามเติมเข้าไปเรื่อยๆ ก็เป็นได้ครับ